สวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะทุกคนค่ะ ขวัญจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน <laughs> ในในช่องของขวัญนะทุกคนค่ะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนะทุกคนค่ะขวัญก็จะมารีวิวสิ่งที่ขวัญใช้เล็กๆน้อยๆทุกคนค่ะ ที่ขวัญใช้อยู่เป็นประจำเนาะแล้วก็ confirm ว่ามันดีนะทุกคนค่ะนะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะก่อนที่จะไปดูว่าขวัญไปช็อปอะไรมาบ้างนะทุกคนค่ะเดี๋ยวขวัญจะมา มานี่ก่อนนะทุกคนค่ะมาเอาสิ่งที่ขวัญแบบ ใช้เนาะ ให้ดูก่อนนะทุกคนค่ะไม่ได้มีเยอะทุกคนค่ะมีสองสามอย่างเองนะซึ่ง ซึ่งซึ่ง ใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะมันใช้ดีจริงๆนะทุกคนค่ะขวัญก็เลยอยากจะมาบอกต่อเนาะ นี่นะทุกคนค่ะนี่อ่ะหมดแล้วนะทุกคนค่ะแต่ว่ามันก็จะมีอยู่สองอย่างที่ขวัญเพิ่งไปซื้อมามาลองนะแต่ยังไม่ได้ลองทุกคนค่ะซื้อมาก่อนนะทุกคนค่ะแต่ว่าจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูก่อนนะทุกคนค่ะ มันเป็นเซรั่มของ Golden Pearl นะทุกคนค่ะ Golden Pearl นะซึ่ง หลายๆคนก็คงจะรู้แหละนะทุกคนค่ะนะ นี่นะทุกคนค่ะขวัญซื้อมาลองทั้งสามตัวเลยทุกคนค่ะนี่ คือบอกเลยว่า ใช้ดีนะคะใช้ดีแต่ว่าตัวสีเขียวเนี่ยใช้ดีสุดนะทุกคนค่ะนี่ตัวสีเขียวใช้ดีสุดนะ ใช้ดีสุดก็คือตัวสีเขียวนะคะซึ่งตัวสีเขียวเนี่ยมันจะช่วยเคลียร์ ให้หน้าเราเนี่ยไบรท์ใสขึ้นนะทุกคนค่ะเคลียร์พวกแบบรอยด่างดำอะไรบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือสีเนี่ยใช้ดีสุดนะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีทองก็จะเป็นเอ่อ boost นะทุกคนค่ะอืมเป็นเซรั่มทุกคนค่ะเป็น boost ผิวอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็น anti aging นะทุกคนค่ะสีนี้นะสีม่วงนะทุกคนค่ะแต่ว่าที่ขวัญใช้แล้วขวัญชอบก็คือสีเขียวทุกคนค่ะไปหาลองตำกันดูนะนี่นะคะข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยนะคะคือแบบแค่สามมิลลิลิตรเองนะทุกคนค่ะ มีกระจิ๊ดนึงนะแต่ว่าก็คือไว้ใช้ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะเราไม่ได้หยดอะไรเยอะขนาดนั้นทุกคนค่ะหยดแบบก็ก็สองหยดก็ทั่วหน้าแล้วอะไรเงี้ยสำหรับขวัญนะเออนี่นะทุกคนค่ะมันก็จะเป็นแบบนี่นะเหมือนกันหมดเลยนะ คือแบบกระจุกกระจิกน่ารักนะทุกคนค่ะเออแบบพกพาสะดวกนะแล้วข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาทำไมมันไม่โฟกัสเหรอเออเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นหลอดแบบเนี้ยแล้วแบบพอเราจะใช้เราก็แบบหยดลงทุกคนค่ะเออหยดลงแบบเนี้ย เนี่ยหยดลงหน้าตึ๊ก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 เนี้ยก็ถูไปเลยทุกคนค่ะคือแบบใช้ดีสีเขียวใช้ดีทุกคนเนื้อเซรั่มอ่ะคือเป็นเนื้อเซรั่มแบบซึมง่ายมากนี่ทุกคนค่ะ เนื้อเซรั่มมันจะแบบเป็นใสๆประมาณนี้เลยนะดู นี่นะทุกคนค่ะมันจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะ นี่ เนื้อใสๆแล้วแบบว่า ซึมง่ายมากทุกคน คือมันแบบซึมง่ายมากจริงๆซึมง่ายจริงๆนะทุกคนค่ะนี่ นี่ คือซึมง่ายจริงๆทุกคนค่ะพอทาเข้าไปสักประมาณ สามถึงห้า วิก็คือแบบซึมหายไปเลยทุกคนค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะนะจริงๆไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยคือซึมง่ายมากนะทุกคนค่ะโอเค มีขวัญจำได้ว่านาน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 มาแล้วแหละแล้วมีพี่คนนึงเขาอยากให้แบบรีวิว ครีมนะคะตัวครีมของ Golden Pearl นะสีทองอ่ะทุกคนค่ะคือขวัญจะบอกว่าขวัญลองใช้แล้วนะทุกคนค่ะมันไม่ได้ถูกจริตกับขวัญเลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นใช้แล้วจะไม่ดีนะคือมันไม่เข้ากับหนังหน้าขวัญเองเพราะว่าขวัญเป็นคนที่หน้ามันแล้วตัวครีมอ่ะมันมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันมีความชุ่มชื้นเยอะพอหน้าขวัญมันมันอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเพิ่มเข้าไปอีกพอขวัญใช้ทุกคนค่ะขวัญก็เลยแบบ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะทุกคนค่ะครีมเขาน่ะดีถูกจริตกับคนอื่นแต่ว่าสำหรับขวัญมันไม่ถูกจริตนะคะมันใช้แบบใช้แล้วมันหน้ามันนั่นเองนะทุกคนค่ะนะแต่ครีมเขาอ่ะดีมากดีทุกตัวเลยนะทุกคนค่ะนะ โอเคแล้วตัวต่อไปทุกคนค่ะเป็นครีมอาบน้ำนะซึ่งมันเป็นครีมอาบน้ำที่แบบ ขวัญเพิ่งแบบเพิ่ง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 เจอนะทุกคนค่ะซึ่งขวัญก็ไม่เคยเจอนะเพิ่งมาเจอที่ที่ที่ปากีนี่แหละมันคือยาเร่ทุกคนค่ะขวัญอ่านถูกหรือเปล่ามันคือยาเร่นะเนี่ยทุกคนค่ะซึ่งมันเป็นครีมอาบน้ำที่แบบ คือหอมอะทุกคนค่ะมันหอมติดผิวอะแต่ขวัญจะใช้แค่แบบตอนก่อนนอนเท่านั้นนะเออมันมันมันจะมีหลายกลิ่นมากมันจะมีกลิ่นเอ่อ กลิ่นบลอสซัมกลิ่นอะไรอีกนะกลิ่นนึงอะ เอ่ออะไรนะสีม่วงๆกลิ่นอะไรแล้วโอ๊ยขวัญก็ลืมแล้วทุกคนค่ะนั่นแหละมันมีหลายกลิ่นมีสามสี่กลิ่นเลยกลิ่นกุหลาบก็มีทุกคนค่ะเออกลิ่นดอกไม้อะไรก็มีนะทุกคนค่ะแต่ว่ากลิ่นที่ขวัญเลือกมาเนี่ยคือกลิ่นบูเคทุกคนค่ะมันเป็นกลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆแล้วมันแบบคือเป็นเป็นกลิ่นที่ขวัญชอบมานานแล้วทุกคนค่ะตั้งแต่ขวัญแบบอ่าอยู่มาเลตั้งแต่อยู่ไทยแล้วอ่ะมันมีเอ่อครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่งเนาะซึ่งแบบขวัญใช้มาตลอดตลอดแล้วคือแบบมันหาซื้อไม่ได้แล้วแล้วขวัญก็ไม่ได้กลับไทยไงทุกคนค่ะขวัญอยู่มาเลแล้วมันก็ไม่มีแล้วขวัญมาเจอที่ปากีคือกลิ่นมันหอมมากที่แท้มันก็คือกลิ่นของบูเคนี่เองคือหอมมากทุกคนค่ะเนี่ยหอมจริงนะคะใครอยากลองใช้ก็ไปหาปั๊มกันดูทุกคนค่ะคือใช้ดีมากอันนี้ขวัญเพิ่งไปถอยมาใหม่นะทุกคนค่ะเออเนี่ยคือหอมจริงนะทุกคนค่ะแบบหอมจริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะ คือมันหอมหอมแบบหอมละมุนละมุนหอมแล้วแบบหอมพออาบน้ำเสร็จแล้วมันจะติดผิวอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละสักพักใหญ่ๆเลยแหละทุกคนค่ะนะขวัญก็เลยชอบอืมแต่ว่าจะจะจะใช้ตอนเย็นซะมากกว่านะทุกคนค่ะนะอืมนะไปหาลองตำกันได้นะแล้วก็ ส่วนครีมอาบน้ำทุกคนค่ะเนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อแบบนี้อุ้ยทุกคนค่ะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยนะนี่ทุกคนแบบมันจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยแล้วก็แบบโอ๊ยหอมอ่ะ ทุกคนหอมจริงหอมจังเนี่ยเป็นเนื้อเจลๆพอแล้วมันก็จะแบบเป็นฟองไม่ได้ฟองเยอะอะไรทุกคนค่ะนะไม่ได้ฟองเยอะอะไรนะถ้าแบบถ้าเราไม่ได้ใส่กับอะไรนะอ่าที่ที่ที่อาบน้ำอ่ะที่ตีฟองอ่ะอืมแต่ถ้าแบบอาบถูธรรมดามันก็จะแบบฟองไม่ได้เยอะอะไรนะทุกคนค่ะนะ แล้วก็อันต่อไปนะคะมันก็คือแทงแทงแทงนี่เลยทุกคนค่ะเป็น sunblock นะทุกคนค่ะเป็นครีมกันแดดนั่นเอง ยี่ห้อนี้นะคะซึ่งขวัญก็เห็นเยอะมากทุกคนค่ะเห็นบ่อยมากนะในปากีสถานแต่คือยังไม่เคยลองนะทุกคนค่ะขวัญใช้ของอะไรนะนูโทจิน่าน่ะตอนนั้นน่ะเออแต่ขวัญใช้หมดแล้วก็คือก็เลยแบบเดี๋ยวลองใช้ยี่ห้อนี้ดูนะมันอ่านว่าวินส์ไหมทุกคนมันอ่านว่าวินส์ไหมเนี่ยนะ หน้ามันไม่โฟกัสอ่ะเออนี่ทุกคนค่ะยี่ห้อนี้เดี๋ยวขวัญเปิดให้ดูข้างในนะ เขาบอกว่าเนี่ยมันแต่ว่ากันแดดเนี่ยไม่กันน้ำด้วยค่ะมันจะมีแบบกันน้ำด้วยแล้วก็ขวัญซื้อแบบไม่ได้กันน้ำทุกคนค่ะไม่ได้กันเหงื่อไม่ได้กันอะไรเลยแต่ว่ากันแดดได้อย่างเดียวทุกคนค่ะนะเนี่ย เอส พี เอฟ สี่สิบนะทุกคนค่ะนี่ Sun Care นะทุกคนค่ะเออ เอส พี เอฟ สี่สิบเดี๋ยวขวัญจะให้ดูให้ดูเนื้อทุกคนค่ะเนื้อสัมผัสมันจะเป็นยังไงเพราะว่าขวัญนะลองแล้วนะทุกคนค่ะลองทาเนื้อสัมผัสมาดูแล้วแต่ยังไม่ได้ลองบนหน้านะแต่ลองบนหลังมือทุกคนดู นี่ คือทาไปอ่ะ เนื้อไม่เหนียวทุกคนค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะนะทุกคนค่ะคือแบบทาแล้วก็คือแบบหายไปกับหน้าหายไปกับผิวเลยเอาไฟดับอีกแล้วทุกคนค่ะมันหายไปกับผิวเลยจริงๆโอ้ยไฟดับซะงั้นนี่เห็นไหมหายไปกับผิวเลยนะทุกคนค่ะไม่แล้วไม่เหนียวด้วยนะที่ขวัญชอบอะเพราะขวัญลองแล้วมันแบบไม่เหนียวไงก็เลยแบบเออมันต้องเข้ากับหน้าเราได้ถ้าสมมุติว่ามันเหนียวแล้วแสดงว่าเนื้อสัมผัสมันเนี่ยมันแล้วหน้าขวัญมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนเอามาแล้ว เดี๋ยวดับเดี๋ยวมาทุกคนค่ะไฟนะนั่นแหละทุกคนค่ะนี่เห็นไหม คือแบบไปลองดูกันนะทุกคนค่ะอันนี้คือขวัญยังไม่ได้ลองบนหน้าจริงๆทุกคนค่ะขวัญเพิ่งซื้อมานะขวัญเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองเดี๋ยวขวัญจะลองนะทุกคนค่ะขวัญคิดว่ามันน่าจะใช้ดีอันนี้คิดเองนะทุกคนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงเนาะว่ามันจะแบบเอ่อมีผลกระทบกับใบหน้าอะไรเราหรือเปล่ามีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่ามันจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะทุกคนค่ะก็ โอเคดูแล้วทาทาหลังมือดูแล้วมันมันไม่มันมันไม่แบบเหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะขวัญคิดว่ามันน่าจะโอเคกับหน้าขวัญเนาะโอเคเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีนะทุกคนค่ะซึ่งยี่ห้อเดียวกันกับ เอ่อไอ้นี่เลยกันแดดนะทุกคนค่ะมันคือเนี่ย เซรั่มตัวนี้ทุกคนค่ะเขาบอกว่าใช้ดีนะใช้ดีนะขวัญก็ไม่รู้ว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่านี่ เดี๋ยวจะมาลอง ใช้ดูนะทุกคนค่ะเออเดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะคะว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะข้างในมันก็จะเป็นแพคเกจจิ้งประมาณ เออนี่ทุกคนค่ะเขาบอกว่ามันใช้ดีทุกคนค่ะถ้าเป็นแบบราคาบ้านเราคือแบบดีงามมากราคาประมาณสองร้อยกว่าบาท เออสองร้อยกว่าบาทจริงๆขวดเนี่ยประมาณสองร้อยสามสิบอ่ะ อืมนะคะคือดีงามมากทุกคนค่ะราคาทุกคนค่ะแต่ขวัญยังไม่ได้ลองใช้นะคือมันหาซื้อยากมากทุกคนค่ะ คือขวัญไปถามหาหลายร้านมากแล้วขวัญไปได้ที่เซ็นทรัลซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคนค่ะเซ็นทรัลไปได้ที่โน่นนะทุกคนค่ะแล้วราคาก็ก็ก็พันรูปีนิดๆทุกคนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อสัมผัสน้องขวัญคือเอาจริงว่าขวัญเนี่ยยังไม่ได้แบบเปิดดูอะไรเลยทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า โอ้ยเนื้อก็จะประมาณนี้ทุกคน เป็นเนื้อเซรั่มที่แบบยังไม่รู้นะว่าเนื้อสัมผัสเป็นยังไงขวัญก็เพิ่งดูเปิดดูพร้อมทุกคนนี่แหละมาเดี๋ยวขวัญจะแบบว่าหยดใส่มือ อ่าเออเนื้อมันแบบเข้มข้นอะ คนเนื้อเข้มข้นดีนะ เออมันจะเป็นเนื้อออกสีส้มๆอ่ะทุกคนเห็นไหมส้มๆไหมทุกคนเออมันจะออกส้มๆอ่ะแล้วแบบเดี๋ยวดูนะว่าว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเนื้อเหนียวไหม เอ้ยมันลื่นๆอ่ะ ลื่นๆนะทุกคนค่ะลื่นๆลื่นๆมีกลิ่นไหมกลิ่นหอมอ่อนๆนะทุกคนค่ะอืม เขาบอกว่าเนี่ยใส่ สี่ถึงห้า drop นะทุกคนค่ะแล้วก็ใช้ทุกเช้าเย็นนะ อืม นี่ทุกคนโอ้ซึมง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ดูเนื้อเหมือนจะเหนียวแต่ว่าไม่เหนียวทุกคนค่ะพอ พอโดนผิวเราแล้วไม่เหนียวนะทุกคนค่ะคือซึมเข้าไปเลยนะเดี๋ยวขวัญจะลองใช้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนค่ะนะเออถ้ามันดีก็คงจะได้ซื้อใช้เรื่อยๆนะทุกคนค่ะนะเออนะนี่ไปแล้วไปหาลองใครใช้อยู่แล้วก็ถ้ามันดีหรือไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนค่ะเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานเนาะเออนะคะ <laughs> ไปลองหาตำดูกันทุกคนค่ะคือใช้ดี อันนี้ที่เขาว่าใช้ดีก็คือเพื่อนๆนะทุกคนค่ะที่เขาเคยใช้เขาบอกว่าใช้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าขวัญไม่รู้ว่ามันใช้ดีไหมสำหรับขวัญมันจะถูกจริตกับขวัญไหมแต่ว่าต้องลองดูนะทุกคนค่ะนะเออถ้าใครอยากลองก็ไปหาตำกันได้นะนี่นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันหายากมากทุกคนค่ะกว่าจะซื้อได้ขวัญก็กว่าจะซื้อได้นะเออนะไหนดูราคาเนี่ยที่เขาเขียนราคาไว้ทุกคนค่ะประมาณเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้ารูปีก็ตกประมาณ สองร้อยกว่าบาทไหมสองร้อยกว่าบาทเออสองร้อยห้าสิบทุกคนคือราคานี้ไม่แพงเลยทุกคนค่ะนะเออไอเนี้ยก็เหมือนกันพันสันเท่าไหร่เองอะร้อยกว่าบาทเองทุกคนค่ะเนี่ย เออนะคะคือราคาดีทุกคนค่ะนะ แล้วก็ได้ของดีด้วยทุกคนค่ะถูกและดีมีจริงทุกคนค่ะอันนี้สามร้อยห้าสิบขวดนี้สามร้อยห้าสิบรูปีนะคะก็ประมาณเท่าไหร่ขวดละเจ็ดสิบบาทหรอ ประมาณนั้นแหละหรือไม่ถึงด้วยซ้ำอะขวดละห้าสิบห้าสิบกว่าบาทเออเนี่ยประมาณนี้ทุกคนค่ะอันนี้คือขวัญราคาคร่าวๆนะแต่ส่วนอันนี้นะทุกคนค่ะ ส่วนส่วนเซรั่มนี้นะ ส่วนเซรั่มนี้ สามมิลลิลิตร เนี่ยเก้าสิบรูปีนะทุกคนค่ะเก้าสิบรูปีเออเออนะเก้ามาแล้วก็มาถึงเวลาที่เราคอยนะทุกคนค่ะซึ่งขวัญจะบอกก่อนนะคะว่าอืมมันเป็นการช็อปครั้งแรกที่แบบขวัญแบบ
สิบรูปี
ช็อปแบบ ซื้อทีเดียวพร้อมกันแบบ สามสี่ ตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือขวัญไม่เคยซื้ออะไรขนาดนี้นะถ้าขวัญจะซื้อขวัญก็ซื้อแบบอะไรที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อแบบทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบไปทุกคนค่ะทีละชุดอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ซื้อแบบนี้นะทุกคนค่ะนะแล้วคือแบบ มันไม่ได้ลดราคาด้วยนะแล้วก็ไม่ได้แบบว่า discount อะไรเลยไม่ได้แบบเซลล์อะไรเลยนะทุกคนค่ะคือแบบซื้อราคาเต็มอ่ะเออแล้วก็ขวัญจะบอกว่าปกติขวัญก็ไม่ซื้ออะไรขนาดนี้หรอกทุกคนค่ะเออสามีบอกว่าเธอเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปซื้อตลาดธรรมดานะราคามันก็แบบพันสองพันแบบคือราคาไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแล้วแบบเนื้อผ้าเอยแบบ เย็บงานเขาแบบมันมันไม่ได้ดีเหมือนของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะสามีก็เลยว่างั้นเธอเธอก็ไปซื้อของแบรนด์เลยราคาไม่ได้ต่างอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ผ้าดีด้วยได้แบบเขาแบบเย็บดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะงานเนี้ยบด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะขวัญก็เลยบอกเรามาดูในส่วนของกางเกงนะทุกคนค่ะคือกางเกงที่ขวัญจะบอกว่าที่ขวัญซื้อกางเกงน่ะคือสามีชอบขึ้นพาแบบ ขึ้นโค้งขึ้นเขาเข้าปงเข้าป่าทุกคนขาแบบเออไปไปแบบเอ่อเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะขวัญก็เลยแบบมองหากางเกงที่แบบเออมันสะดวกสบายกับตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนค่ะซึ่งก็เลยไปได้ยี่ห้อนี้มานะทุกคนค่ะมันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไรทุกคน <laughs> มันอ่านว่า เอ็น จี ไหม มันอ่านว่า Engine หรือ เอ็น จี ทุกคนเออนั่นแหละนี่แหละทุกคนค่ะซึ่งแบบ ขวัญก็แบบ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาทุกคนค่ะคือเดินไปแล้วมันแบบอุ๊ยอะไรเงี้ยมันสะดุดก็คือแบบ น่ะไปสอยมาตัวทุกคนค่ะเออนี่ นี่คือทุกคนค่ะปกติขวัญใส่เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะแต่ว่าคือขวัญไม่ชอบแบบพอดีตัวเกินไปขวัญก็เลยแบบสอยสามสิบมานี่ คือขวัญจะบอกว่ามันไม่คับมันไม่พอดีตัวแต่ว่ามันจะหลวมนิดนึงคือนิดเดียวเองทุกคนค่ะนี่สามสิบนะเออแล้วมันไม่รัดขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาใส่กับชุดของเสื้อปากีอะไรเงี้ยเออมันก็จะโอเคทุกคนค่ะมันเป็นนี่สีนี้เลยทุกคนค่ะสีกรมนะเป็นผ้าแบบนี้เลย อืมนะเป็นกางเกงแบบนี้นะทุกคนค่ะซึ่งแบบว่าขวัญก็ เออ นี่ทุกคนค่ะมันเป็นกางเกงแบบมันไม่มีซิปอะไรนะคือเป็นกางเกงสวมเข้าไปเลยแหละผ้าดีทุกคนค่ะผ้ายืดนิดนึงนะคะน่ะแล้วก็เวลาแบบไปเดินป่าอะไรเงี้ยทุกคนค่ะเดินภูเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า เอ่อสบายเลยทุกคนค่ะเป็นขาจ้ำแบบนี้นะเออแต่ไม่ได้จ้ำรัดนะทุกคนค่ะแบบเออเนี่ยมันเป็นแบบทรงจ้ำๆแบบนี้ทุกคนค่ะนะแล้วก็ใส่สบายด้วยทุกคนค่ะเออนะนี่แหละแล้วก็ใส่กับเสื้อปากีทุกคนค่ะนะคือใส่สบายเลยตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รูปีนะทุกคนค่ะก็เกือบเกือบสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ทุกคนค่ะคือมันได้มันถ้าสมมุติว่าแบบเป็นบ้านเราก็คงแบบ สี่ร้อยอะไรประมาณเนี้ยเออนะแต่ว่ามันได้ผ้าดีนะทุกคนค่ะผ้าแบรนด์ว่างั้นเถอะนะทุกคนค่ะนะแล้วก็มาดูตัวต่อไปทุกคนค่ะเรามาดูตัวต่อไป มาดูตัวต่อไปของนี้เลยทุกคนค่ะ อ่านให้ดูหน่อยเอาฟิลเตอร์ทุกคนค่ะนี่คือแบบทุกคนค่ะมันไม่ใช่ว่าแบบจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรที่ถูกใจเรามาบ่อยๆทุกคนค่ะคือแบบนานๆมันจะมาทีอะไรเงี้ยจริง อันนี้คือก็กางเกงเหมือนกันนะทุกคนค่ะนี่เป็นกางเกงนะคะเป็นยีนยืดนะทุกคนค่ะนี่หรือว่าลูกฟูกก็ไม่รู้นะมันเป็นผ้านิ่มๆอ่ะจะว่ายีนมันก็ไม่เชิงนะทุกคนค่ะมันเป็นผ้าแบบนิ่มๆเนาะคือขวัญจะบอกว่าเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมไซส์ยี่สิบแปดนะทุกคนค่ะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นกางเกงขากระบอกแบบนี้ขวัญใส่ยี่สิบแปดเลยทุกคนค่ะยี่สิบแปด อันนี้คือก็พอดีเลยทุกคนค่ะขาใหญ่ด้วยซ้ำนะทุกคนค่ะนี่ อืมขาใหญ่ด้วยซ้ำนะทุกคนค่ะแล้วก็ราคานะมันอยู่ที่สองแปดเก้าศูนย์ทุกคนค่ะคือแบบเตรียมไว้แล้วแหละว่ามันต้องประมาณ สามพัน นะเออนะขวัญคิดไว้แล้วว่าต้องประมาณ สามพัน รูปีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปจ่ายเคาน์เตอร์ทุกคนค่ะเหลืออยู่เก้าร้อยเก้าสิบ เหลืออยู่เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดรูปีนี่แหละขวัญแบบตกใจเอ้ามันลดอะไรขนาดนั้นคือแบบซื้อคือ ตรงที่เขาแขวนไว้มันคือตรงป้ายลดราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์นี่ขวัญไม่ได้ดูทุกคนค่ะแต่คือแบบได้ราคาได้มาเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดรูปีทุกคนค่ะคือถูกมากจริงถูกมากนะได้ตัวละร้อยกว่าบาทเองนะทุกคนค่ะนี่คือแบบแล้วขามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะเป็นขาพับแบบนี้นะซึ่งใส่ไปเดินปงเดินป่าก็คือโอเคเลยใส่กับรองเท้านะทุกคนค่ะนี่รองเท้ารองเท้าคัชชู นี่ลองเราเป็นเนี่ยทุกคนค่ะรองเท้าขวัญชอบใส่รองเท้าอยู่แล้วทุกคนค่ะนะอืมแล้วก็เอวมันก็เป็นซิปนะทุกคนค่ะ ใส่ดี แล้วขวัญไม่ชอบใส่กางเกงแบบรัดๆนะถ้าใส่แบบรัดๆก็จะใส่อยู่ในแบบชุดจูบะนะทุกคนค่ะชุดแบบชุดเดรสยาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะขวัญจะใส่แบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นขากางเกงเนี่ยขากางเกงใหญ่นะทุกคนค่ะใหญ่ขวัญใส่เข้าไปก็เหลือทุกคนค่ะเออนี่นี่ทุกคนค่ะลองแล้วแหละขวัญลองแบบลองอยู่ร้านแล้วมันโอเคก็เลยแบบเออตัดสินใจซื้อทุกคนค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใส่แบบไปไหนมาไหนสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบไม่ได้รัดไม่ได้เห็นส่วนทรงอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะ โอเคมาดูในส่วนของเสื้อ เสื้อเนี่ยซื้อร้านเดียวเลยทุกคนเห็นไปแบบคงจะรู้แหละว่ามันคืออะไรทุกคนค่ะนี่ แท่งมันถึงคอดีทุกคนค่ะ ตอนแรกอะเพื่อนเพื่อนปากีเนาะตอนที่ขวัญอยู่มาเลยอะ คือแบบว่าเขาก็ซื้อแบรนด์นี้แหละไปให้ขวัญขวัญก็ไม่รู้ว่ามันขวัญไม่รู้หรอกว่ามันคือแบรนด์ของปากีไงก็คิดว่ามันเป็นแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ขวัญก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยเออนั่นแหละไม่ไม่คิดว่ามันคือแบบเออเป็นเป็นเป็นแบรนด์เนมของปากีแล้วทุกคนค่ะคือเนี่ยคอดีนะทุกคนค่ะเนี่ย คอดีคอดีคอไม่หักนะคอดีเออนั่นแหละ คือนั่นแหละขวัญก็เลยจะได้อ๋อเพื่อนซื้อของแบรนด์ไปให้นี่เองอะไรเงี้ยนี่แหละทุกคนค่ะขวัญไม่ได้รู้หรอกว่ามันแบบเป็นของมงของแบรนด์คือขวัญไม่ได้สนใจว่าคืออะไรขวัญก็ใส่ได้เลยทุกคนนะขวัญไม่ได้จำกัดว่าต้องแบบเป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ยทุกคนค่ะเออคือมันมีเยอะมากนะมี Limelight มีไอเดียมีอะไรนะ Sapphire เออ Sapphire มีพวกซายามีพวกอะไรนะเบคเอาอะไรเงี้ยคือมีเยอะมากโบนันซ่าเอยอะไรเอยทุกคนค่ะคือมีแบรนด์เนมเยอะมากที่ขวัญพาทุกคนไปดูเออนั่นแหละคือแบบตามที่ทุกคนเห็นนะจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้อีกนะทุกคนค่ะเยอะมากแบรนด์นะคือในในห้างนะที่ขวัญไปดูอะทุกคนค่ะแล้วก็จริงๆแล้วราคาในตลาดกับในห้างก็ราคาเท่ากันนะทุกคนค่ะไม่ได้ต่างกันเออแต่ว่ามันแค่อยู่ในห้างแค่นั้นเองคือไปเดินตากแอร์มาเรามาดูในส่วนของเสื้อกันดีกว่า นี่ แผ่นแท้ทุกคนค่ะขวัญแกะดูเลยแหละจริงๆแล้วอะ ก็จะมีถุงมาให้อย่างนี้ทุกคนค่ะเป็นแบรนด์ของเขานะคะเขาก็จะแบบมีให้เราเลือกแล้วก็เขาจะบีบไซส์มาบอกเขาว่าเราใส่ไซส์อะไรทุกคนค่ะขวัญเลือกมาไซส์สิบนะเนี่ยเขาก็จะมีไซส์นะคะ เออเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแต่ว่าส่วนมากแล้วผู้หญิงที่นี่เขาก็จะใส่ไซส์แบบ ไซส์สิบเอ็ดสิบสองอะไรเงี้ยไซส์คือใหญ่กว่าไซส์นี้คือจริงๆแล้วตัวนี้ก็ใหญ่นะทุกคนค่ะขวัญคือแบบไม่ชอบแบบใส่ให้มันเห็นทรวดทรงอะจริงๆแล้วก็ใส่ให้เห็นทรวดทรงไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าดูแขนมันสิ ทุกคนดูแขนแบบหืมเธอเธอจะแฟชั่นจ๋าไปไหนอันนี้ก็เป็นกระดุมนะทุกคนค่ะเป็นกระดุมติดตรงนี้แล้วก็แบบมีแขน เหลือออกมาตรงเนี้ยมันก็ไม่เข้าใจว่าแบบโอ้ยอะไรแต่สามีชอบด้วยค่ะจะบอกเธอเอาแบบนี้แหละอะไรเงี้ยเออเออเออเอาก็เอาฉันตามใจสามีอยู่เนี่ยเออนั่นแหละก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังก็จะเป็นจีบแบบนี้ทุกคนในเป็นจีบภาพแบบเนี้ย อืมขวัญชอบคอจีนแบบนี้อยู่แล้วอะทุกคนเป็นคอแบบเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ชอบแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นคอแบบเนี้ยเขาเรียกคอจีนใช่ไหมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยนี่ข้างหลังแล้วก็จะเป็นจีบแบบนี้นะทุกคนค่ะนี่เป็นจีบแบบนี้นะคือลายนี้ทุกคนค่ะสีเขียวขี้ม้าขวัญก็จะมาใส่กับกางเกงตัวนี้แหละทุกคนเออนี่แล้วก็แบบมีอยู่แล้วผ้าคลุมสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแบบเขียวทั้งตัวเขียวขี้ม้าทั้งตัวทุกคนค่ะจริงเออนี่ เนี่ยมันก็จะแบบยาวมาถึงนี้เลยนะทุกคนค่ะยาวอย่างนี้เลยนะ นี่ยาวอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ ยาวอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งทุกคนโอ้ขวัญลืมบอกราคาตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ทุกคนค่ะนี่คือราคาเต็มเลยนะคะไม่ได้ลด ไม่ได้ลดอะไรเลยทุกคนค่ะเนี่ยตอนนี้ราคาเต็มนะคะนี่แต่ผ้าดีทุกคนค่ะผ้านิ่มนะคะผ้าบาง ผ้าแต่มองไม่เห็นนะทุกคนค่ะบางแต่มองไม่เห็นที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าผ้าร้อนผ้าร้อนก็คือผ้าแบบหน้าผ้า สำหรับฤดู summer อะไรเงี้ยผ้าฤดูร้อนอะไรเงี้ยทุกคนค่ะเขาจะใส่มาเย็บแบบนี้กันใส่แบบนี้กันอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนค่ะเป็นผ้าร้อนเหมือนกันนะร้อนแบบน่าจะร้อน cotton อะ cotton ร้อนเป็น pure cotton ร้อนทุกคนค่ะซึ่งมันไม่ได้บางแต่มันบางแต่ไม่ได้บางมองเห็นนะทุกคนเข้าใจไหมผ้านิ่มอ่ะเออเนี่ยอีกตัวนึงทุกคนค่ะที่ขวัญไปสอยมา เป็นไง <laughs> นี่แหละทุกคนค่ะแล้วก็แขนยาวหน่อยเออแขนโอเคตัวนี้แขนโอเคทุกคนค่ะอันนี้คือแขนนะแขนโอเคตัวนี้แขนโอเค คอจีนแบบนี้ก็โอเคทุกคนค่ะนี่คอจีนแบบนี้อันนี้ก็ไซส์สิบเหมือนกันทุกคนค่ะไซส์สิบเหมือนกันเออคอจีนแบบนี้ก็โอเคทุกคนค่ะ ชอบนะคะบอกเลยว่าชอบอืมแล้วงานดีงานเนี้ยบทุกคนค่ะเห็นไหมงานเนี้ยบงานดีคือแบบ มันไม่รุ่ยอ่ะอืมเห็นไหมงานดีงานเนี้ยบเนี่ยเห็นไหมข้างในก็ เย็บดีทุกคนค่ะไปหาสอยกันโลดนะคะนะราคานี้หาที่ไหนได้ เนี่ยเห็นไหมข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ย เขาก็จะเย็บดีทุกคนค่ะเขาจะเก็บงานละเอียดมากเออเก็บงานละเอียดนะทุกคนค่ะนี่เห็นไหมเก็บงานละเอียดนี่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  กล่องข่อยกับว่าโฟกัสเด้ นี่เห็นไหมมาโฟกัสแต่หน้าคนอยู่เนี่ย นี่นั่นแหละเก็บงานละเอียดนะทุกคนค่ะแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดราคาเท่ากันนะทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าตามตลาดอ่ะคือแบบงานชุ่ยอะทุกคนค่ะจะบอกว่าชุ่ยเลยก็ว่าได้คือแบบเขาไม่เก็บริมเขาไม่เก็บขอบอะไรใดๆทั้งสิ้นคือเขาจะปล่อยให้มันรุ่ยอยู่งั้นเลยทุกคนค่ะรุ่ยจริงรุ่ยจริงอะไรจริงจริงขวัญจะบอกว่าขวัญจะบอกว่า ขวัญจะโอ้ยตัวที่ขวัญใส่โอเคอยู่ <laughs> ขวัญจะบอกว่าคือแบบขวัญอยากจะให้ดูจังเลยทุกคนค่ะคือมันแบบเขาไม่ได้เย็บริมอะไรเลยทุกคนค่ะคือได้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราซักไปใช่ไหมตรงขอบเนี่ยตรงริมเสื้อข้างในอ่ะเขาจะเย็บแบบเขาก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยทุกคนค่ะแล้วแบบว่าพอเราซักใช่ไหมมันก็จะแบบได้หลุดไปทีละเส้นสองเส้นทีละเส้นสองเส้นแล้วมันก็จะรุ่ยไปเลยอ่ะ จริงทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนั้นตามแขนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนี่นี่นี่เนี่ยมันจะบอกจะบรรยายยังไงเนี่ยตามแขนอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เก็บงานเนี้ยบอย่างนี้นะ คือเขาแบบก็จะปล่อยให้มันเห็นไหมนี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยซื้อตามตลาดนะตัวเนี้ยเนี่ยเขาจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยให้มันเห็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยออกแล้วแล้วดูเปรียบเทียบกับตัวนี้ เห็นไหมเขาก็จะเก็บงานเรียบร้อยทุกคนค่ะคือควันตัวนี้นะเห็นไหมมันต่างกันมากอะทุกคนค่ะนี่เห็นไหมนั่นแหละทุกคนค่ะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเออชอบทุกคนค่ะถึงแม้ว่าคือนานๆทีจะซื้อไม่เป็นไรทุกคนค่ะขวัญไม่ได้ซื้อทุกครั้งตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นคือแบบเห็นแล้วซื้อเห็นแล้วซื้อไปแล้วซื้อเนี่ยไม่ทุกคนค่ะคือนานๆทีถ้าคือแบบถ้าถูกใจจริงๆขวัญก็ค่อยจะซื้อนะถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบก็คือไม่เอาเลยขวัญจะเป็นคนแบบนั้นแหละทุกคนค่ะนะไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะซื้อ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 อย่างเดียวทุกคนค่ะเออนะคะนะ ไม่เอานะแบบนั้นนะคะ นี่ทุกคนค่ะตัวหนึ่งก็จะใส่กับ กางเกงนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปเดินเข้าปงเข้าป่าทุกคนค่ะเออไปเดินไปเดินแบบขึ้นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยสามีบอกว่าจะพาไปอะไรนะไป hiking อะไรอย่างเงี้ยไป trekking ไปปีนเขาอะไรของแกก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของขวัญที่ปีที่แล้วอ่ะคือจะเห็นขวัญแบบไปไปเดินเขาเดินออกกำลังกายที่เขาที่ขึ้นเขาอ่ะเดินเขาอ่ะทุกคนค่ะนั่นแหละจะแบบนั้นเลยทุกคนค่ะก็เลยแบบเออหาเตรียมชุดไว้ทุกคนค่ะเดี๋ยวสามีพาไปทุกคนค่ะนั่นแหละถ้าได้ถ้ามีถ้าได้ไปอีกทุกคนก็จะได้เห็นวิดีโอของขวัญเนาะเออนะนั่นแหละเฮ้ยทุกคนค่ะนี่แหละที่ขวัญไปได้มาทุกคนค่ะคือจริงๆเราก็เสียดายตังค์เหมือนกันนะแต่ว่าคือมันได้ใช้จริงๆนะทุกคนค่ะที่ขวัญซื้อมาถ้าขวัญไม่ได้ใช้ขวัญก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมทุกคนค่ะเสียดายตังค์เหมือนกันนะบาทสองบาทก็เงินเหมือนกันทุกคนค่ะนั่นนั่นแหละเนี่ย ถ้าไปซื้อมาแล้วมันได้ใช้จริงๆมันคุ้มก็ก็โอเคสำหรับขวัญนะทุกคนค่ะมันมันไม่เสียเที่ยวที่แบบเราเสียเงินไปอะไรเงี้ยนะทุกคนค่ะนะเนี่ยโอเคนะคะทุกคนนี่แหละคือทั้งหมดทั้งมวลทุกคนค่ะที่ขวัญแบบไปพาทุกคนไปช็อปมานะคือพาทุกคนพาพาไปช็อปมาทุกคนค่ะนี่แหละสิ่งที่ขวัญได้มาเนาะที่ขวัญรวมๆกันทั้งหมดที่ขวัญหมดไปเนี่ยหมดไปประมาณทุกคนค่ะที่ซื้อทุกอย่างเลยนะหมดไปประมาณประมาณเลยนะ ประมาณหนึ่งหมื่นนิดๆนะคะหนึ่งหมื่นรูปีอืม อันนี้คือขวัญไม่รวมของกินที่ขวัญซื้อนะ อืมทุกคนอันนี้คือเฉพาะที่เอามารีวิวนะทุกคนค่ะก็ประมาณหนึ่งหมื่นนิดๆหนึ่งหมื่นรูปีนิดๆก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะประมาณเกือบ สองพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ เออหรือไม่ถึงประมาณ สองพัน ละอ่ะ สองพัน บาทอ่ะทุกคนค่ะเนี่ยที่ขวัญได้มาก็คือถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนถ้าเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นี่แหละทุกคนค่ะคือมันโอเคมากทุกคนค่ะสำหรับขวัญอะเงิน สองพัน นี่แบบได้ของเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นที่บ้านเราก็คงแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้ใช่ไหมเออนะคะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็นั่นแหละทุกคนค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็ได้มาประมาณนี้แหละทุกคนค่ะนะคะถ้าใครชอบอันไหนที่ขวัญมารีวิวก็ไปหาตรงหาตามกันได้ทุกคนค่ะเพื่อนที่อยู่ปากีเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนให้มารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับปากีสถานก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ขวัญไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อว่าใครนะคะอยากจะส่งข้อความมาถามส่วนตัวก็สามารถส่งเข้ามาถามกันได้ด้วยค่ะนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาดูคลิปวิดีโอแล้วชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วกำลังใจให้ขวัญได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปเกี่ยวกับปากีสถานเอออะไรเลยทุกคนค่ะและทุกคนค่ะวันนี้มาแบบหัวเหม่งนะคะทุกคนค่ะหน้านี่แบบสดมาเลยทุกคนค่ะทาแต่ลิปนะคะ <laughs> จริงๆหน้าสดมาเลยทุกคนค่ะนะคะขออภัยในความหน้าสดมากทุกคนค่ะนะเออนั่นแหละขวัญก็ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วกด subscribe นะคะอ่าแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ